สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แก้ท่อตันช่างเอ วันนี้คุณลูกค้าบ้านใหม่นะครับ ยังไม่ได้เข้าอยู่เลยนะครับ หลังจากการก่อสร้างนะครับ
โอเคพี่
ก็พบว่า
กดถ่ายแล้วครับ
โอเค
อะไรเอ่ยไปดูกันครับ
เห็นไหม
เห็นแล้วครับ
เป็นยังไงสวยเปล่าไม่รู้กดถ่ายไว้ก่อน
อัดไว้แล้วครับ
โอเคผมซ้ายขวาควงให้
เดี๋ยวพี่แป๊บนึง อ่ะอีกทีครับ
อีกทีไป นี่ขึ้นบน ลงล่างเป็นไงสวยงามเปล่า
โอเคครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซ้ายขวา ปึ้งปึ้งปึ้ง
โอเคขึ้นแล้วพี่
เรามาเริ่มทำการตรวจสอบกันครับ
ไอ้พวกนี้เราคลีนได้หมดเลยใช่ไหมพี่
ได้หมดครับได้หมดครับเอาออก
อันนี้คือต้นทางนะฮะ
นี่คือต้นทางด้านนี้นะครับผม
ครับผม
ปึ๊บ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะลวงเข้าไปนู้นเนาะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวจะดันให้นะครับ
ครับ
ผ้า
ผ้าทั้งนั้นเลยเนาะ อุ้ยนี่เต็มครึ่งแล้วว่ะพี่
ใช่ครับ
ตันแล้วอะ โอ้โห
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ปึ๊บแอล โทรศัพท์เอลไปนะ แอล อ๋อ ต้องเปลี่ยนค่า
เนี่ยเศษผ้าเหรอครับ
ไม่ใช่ครับนี่ผนังท่อครับ
อ่า
ท่อ PVC ท่อ PVC
อุ้ยมีเศษปูนว่ะพี่
ทราย ไอ้บ่อนี้ตำแหน่งบ่อที่พูดถึง
อยู่ตรงนี้ป่ะครับประมาณ
ประมาณกี่เมตรล่ะสีขาวมองไม่เห็น
หน้าแถวนี้ไหม
กี่เมตร3 เมตร69 3 เมตรอ่ะให้3เมตร3เมตรก็คือ
ครับผม อันนี้คือตำแหน่งบ่อนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นี่คือตำแหน่งบ่อโน้นนะ
ครับครับ
ไปได้ปะ อ้าว น่าจะไปกองอยู่เลยตรงนู้นเข้าไป
อันนี้คือทรายทั้งนั้นป่ะครับ
ใช่ครับผมทรายทั้งนั้นเลย
อุ้ย
มีการ อันนี้คือท้องท่อนะ
ครับ
เป็นหลุมอะ เป็นหลุมไปข้างหน้าเนี่ยดูสิ
เดี๋ยวพี่ลองดูครับลองดู
ไปดูสิ นี่เป็นหลุมละไม่มีพื้นท่อไม่มีพื้นบ่อแล้วก็กองทรายเนินอยู่ข้างหลังหมดเลย
มีกองทรายกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือความสูงอยู่ที่ 50% ของท่อแล้วก็หักลงด้านนี้
ครับ อืม
ซึ่งน้ำก็จะไหลรินออกมาได้ฝั่งนี้
ครับ
จะไปต่อได้ไหม เพราะมันเป็นกล้องแบบมือดันไง
อ๋อครับครับ
อ่าฮะแต่ก็ เปลี่ยนโลดีกว่าเหรอเอาโลมาเดี๋ยวขอเปลี่ยนโลเอาใส่แข็งกว่านี้หน่อยดันเข้าไปดู อ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ใส่ก็ยังไม่ได้ว่างทำเลย
ไม่มีเวลากลับมืดทุกวันอ่ะ
อ๋อ ทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวันนะ
ใช่ครับเมื่อวานก็นนทบุรีแล้วก็ไปเกษตร
โอ้ย
นี่เห็นไหมกระดาษ
อันนี้กระดาษ
โทษนะครับระวังรถฟาดนะครับ
เอาเลยพี่เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
ผมไม่ได้ถ่าย
ครับครับเอาเลย
อ่าฮะ
โหทรายครึ่งท่อเลยนะครับ
ใช่ครับผม ผมว่านั่นแหละครับทรายแหละครับ
ครับทรายทั้งนั้นเลย
ไปได้ไหม ทรายครับ ทรายครับ
ติดทรายใช่ไหมพี่
ทรายครับทรายหมดเลย
นี่ติดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปไม่ไหวครับกำลัง
ไปไม่ได้แล้วติดแล้ว
มันไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะพยายามอีกทีนะ ไปได้อีกไหม
ได้
ไปได้อีกไหม
อ่ะไปได้ไหมครับ
อ่า ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ สายทั้งนั้นเลย
ทรายหมดเลยครับ
อ่าฮะ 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 เฮ้ย อะไรวะ เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย
อ้าวดับ
เฮ้ยมาดับอะไรตอนนี้บ้านะ เฮ้ยทำไมสภาพท่อเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยสภาพท่อนี่คือหลังท่อนะครับที่เห็นด้านบนเนาะ
ครับ
นี่คือน้ำครับ
ตันแล้วใช่ไหมพี่
ทำไมใช่ครับแล้วทำไมมัน
ติด
ปิดสนิทเลยอ่ะเหมือนมีรากไม้ด้วยตรงนี้เห็นรากไม้ไหม
ครับครับ
เห็นรากไม้ไหม
ครับ
เฮ้ยรากไม้เจาะเหรอ รากไม้
รากไม้ชัยมาแล้วฮะ
รากไม้ใช่ไหม เดี๋ยวใช่ 100% ไหมก็แค่เดี๋ยวตั้งดู ไม่มือผมล้วงไม่ได้ด้วย
มันดับแล้วพี่ดับแล้วฮะ
ไม่เป็นไร นี่ขันไม่ได้สนิท มีรากไม้เห็นป่ะ
ครับครับ มีรากไม้ชัยเข้ามา
อือฮะ
แต่ตันแล้ว
ใช่ครับตันแล้วครับแน่นเลย แน่นเลย
อืมครับ ตันเรียบร้อยใช่ไหมพี่
ตันเรียบร้อยครับไม่รู้ถล่มหรือเปล่า ก็ต้องกวาดออกมาแล้วไปดูจากทางด้านนี้
อืมได้ครับได้ครับ
เพราะด้านนี้จะเป็นด้านที่ใส่ได้
มันยังไม่ไหลมาด้านนี้เลยครับ
ยังไม่ไหลใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะระดับไม่ได้ครับ
อ๋อ
ลองกันเลยนะครับไอ้สาร
โอ้ก้อนปูนนะครับ
หมดแล้วครับ ใช่ครับ
ก้อนปูน
ผมโยนไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง
ได้ครับ ใส่ปูนหมดเลย
ยังไม่หมดนะครับนี่ยิงออกมาได้แค่ครึ่งท่อเอง
อ๋อนี่ยิงจากนู้นมาครึ่งท่อเหรอครับ
ครึ่งท่อได้แค่ครึ่งท่อเองนะยังไปเข้าไม่สุดนะ ข้างในบ้านเยอะกว่า
ไม่รู้ใช่ไหมครับ
จากนั้นเยอะกว่า แต่ถ้านี่ไม่ยื่นออกมาละ
ครับผม
ออกมาละ
ออกไหมพี่
ออกครับ
เป็นอะไรครับพี่
ก็เนี่ยแหละครับอย่างที่เห็นที่ออกมาแบบเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมเอาไม่เห็นเหรอ
ไหนขอดูนะครับ ครับครับ
ไม่เห็นไม่บอกไม่เห็นเปิดไฟให้แบบ ทั้งทรายขี้ปูนเต็มไปหมดเนี่ย
อันนี้จากฝั่งเครื่องซักผ้านะครับ
ฝั่งโน้นฝั่งเครื่องซักผ้า
โอเคครับผม
ท่อ PVC
โอ้โหท่อ PVC
รากไม้ ยังไม่หมด ยังไม่หมด มันมีอีกโอ้ยเพียบเลย โอ้ยก้อนแข็งเนาะเห็นไหม
ก้อนใหญ่เหรอครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมเอากล้องมาดูก่อน
อ๋อเอากล้องส่องเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วขอกล้องหน่อยได้เช็คตลอด
อันนี้เดี๋ยวเราส่องย้อนขึ้นไปตรงเครื่องซักผ้า นะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ส่งกล้อง
อ่าฮะ โอ เค
อันนี้คือยังตันอยู่ไหมครับ <laughs>
หน้าเลยสกปรก
โอเค อ่ะ พื้นโล่งแล้ว
ครับ อันนี้คือโล่งแล้วใช่ไหมพี่
ได้ครับผม มีนิดหน่อย
ยังมีอยู่
นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหมครับ
นิดหน่อยไม่ได้น่าเกลียดเดี๋ยวต้องดูตอนลากกลับจะมองเห็นชัดไหมนี่
ยังมีอยู่
โอ้ นี่คือท่อ
ครับ
ขนาดของท่อ
ครับครึ่งท่อ
แต่ตอนนี้ไอ้นี่ก็อยู่ประมาณสักต้องบอกว่าเยอะนะถ้าถามว่าผมว่าน่าจะเป็นปูนแข็งตอนที่เขาเทน้ำปูนอ่ะ
อ๋อ
นะแต่ซึ่งต้องไปดูตรงปากทาง
ครับครับ
มองไม่เห็น
อันนี้4 เมตรเหรอฮะ
อ่ะ นี่บ่ออ้าวทำไมมันคนละระดับกันนะ นี่สูงกว่า แต่ตรงนั้นต่ำ เห็นไหม อ่ะ อะไรนะมันต่ำกว่ากันนะ เดี๋ยว มาตรงนั้นอ่างล้างจานรบกวนเปิดน้ำอ่างล้างจานให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ อันนี้คือเริ่มทะลุมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่อยๆออกค่ะ
ค่อยๆโอ้โห อุ้ยหินแข็งทั้งนั้นเลยอ่ะ หินก้อนใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะพี่
ใช่นี่คือก้อนใหญ่
โอ๊ย
อะไร
เนี่ยตะปูหรือหินหรืออะไรไม่ตามเลย ล้วงมา
สกอตไบรท์เหรอพี่ โอ้แม่งสกอตไบรท์
วิ่งดูเองแหละ เอาอย่างเดียวเนี่ยคือ ให้มาออก
โอ้
แต่มัน ที่เขาก้อนหินแต่
แม่งทิ้งทุกอย่างเลย
บางทีก็ตัด เนี่ย กว่าจะออกได้พี่ถาม
ใหญ่ว่ะ
พี่ถามมานานมาตักของขึ้นอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม เนี่ยตักยากแบบ
อันนี้ทะลุไปข้างนอกนู้นเลยครับผม ออกไหมครับพี่
ออกครับ เห็นไหมมันจะขึ้นมาอีกหน่อย ก็ค่อยลากมาครับ ถึงมันจะมีทรายไหลออกไปบ้างก็เล็กน้อยมันก็ไม่ได้เยอะแบบนี้
อ๋อ
ไม่ไหลออกไปด้านนี้นะเพราะเรากั้นเอาไว้
ครับครับ
รับได้เป็นระดับที่เรารับได้ แต่ไม่ใช่เยอะแบบนี้ โอเคเอามาต่อ
ทะลุไหมพี่
ยังไม่มาครับ
ก็ไม่พอใจนะ
มันก็ดีอ่ะพี่
มันดีกว่าเก่า
ครับมันติดอยู่ข้างในอะครับ
อ๋ออ่ะยิงดิคนที่ไหน อยู่ตรงนี้ว่ะท่อมัน
แป๊บนึงนะ
อัดเข้าไปไหมพี่
คนละระดับกันอ่ะไป ไป
ไม่ได้ถ่ายนะ
เปลี่ยนนิดหน่อย ไปใส่
เห็นแล้วครับขอบท่ออยู่ข้างในเห็นแล้วครับ
เห็นท่อแล้วต้องเจาะตรงนี้เพื่อให้ระดับลง
ครับ
ต้องเจาะตรงนี้ไม่งั้นน้ำมันจะขึ้นระดับ
น้ำมันเอ่องั้นโอเคเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปยิง
โอเคพี่ กดถ่ายแล้วครับ
โอเค เห็นไหม
เห็นแล้วครับ
เป็นยังไงสวยเปล่าไม่รู้กดถ่ายไว้ก่อน
อัดไว้แล้วครับ
โอเคผมซ้ายขวาควงให้
เดี๋ยวพี่แป๊บนึง อ่ะอีกทีครับ
อีกทีไป นี่ขึ้นบน ลงล่างเป็นไงสวยงามเปล่า
โอเคครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซ้ายขวา ปึ้งปึ้งปึ้ง
โอเคขึ้นแล้วพี่
อย่าลืมครับพบปัญหาท่อตัน 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการ